ไอ้บ้าพลัง ระเบิดรถทิ้งเลยเหรอ มันไม่เปิดจุดตัวเอง อ๋อ เปิดแน่ๆ บอกเลยไม่ได้ใส่ที่เก็บเสียง อยู่แล้ว โจ้ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ระเบิดรถทิ้งเลยเหรอ ไม่คิดว่าจะเอามาขับเลยเหรอ ไม่ โอ้โห คุยผิดคนละ ข้ามันบ้า ปืนชาร์จเหรอ ไม่มีให้เก็บก็ไม่เป็นไร <laughs> โอ้โห ปืนนี้แบบประมาก รัวๆแน่ๆ รัวทำไมต้องเลียลิ้นด้วย หาทางอะไรทำยามว่าง ยามว่างช่วงปิดเทอม หาอะไรวางเล่น จะไปส่องทำไม สโคปมือก็ อ้าว ชุดเกราะไม่มี ตัวบางเกินนะบางที อ๋อ เฮ้ย ว้าว ของขวัญจากพระเจ้า นั่นก็คือกล่อง น่าจะสองคนนั้น ถ้าเดาจากสภาพศพแล้วน่าจะยิงกัน แล้วก็เข้ามาชาร์จกัน หลังจากนั้นก็เจออีกคนหนึ่งบนภูเขา ยิงสอยตายไปคู่เลย เดาไม่ง่าย เพราะมันเดายากมาก ไอ้ยา ของมันจะดีไปไหนวะ เอื้อ ตอบ นั่งฟาร์มแถวเนี้ยยังไม่เจอหมวกเลย โอ้ หมวก กระเป๋าสอง หมวกจ๋า อยู่ไหน อย่างอนพี่สิ เออ มา ทิ้งไป ดาบคันตานู่น ดาบคันตานั่น ดาบคันตานะครับพี่ เฮ้ย สโคปจับความร้อนกับปืนรัว ผิดแล้วเว้ย ผิดถนัดแล้วเว้ยเพื่อน จริงๆมันควรใส่อันนี้ เพราะอันนี้เป็นคนกระสุนเยอะ เพราะมันยิงหัวง่าย เพราะมันเป็นปืนที่ไม่ใส่เลย ในช่วงอย่างนี้คนมันว่างครับผม ปืนอีพกเนี่ยแหละ โอ้โห หมดแม็ก 1แม็ก ระเบิดเถอะเพื่อน ระเบิดให้หน่อย เอ้ย อดสนุก ทิ้งเลย เปิดแมปขนาดนี้ยังไม่มีใครมาฆ่าก็โชคดีขนาดไหนแล้ว มันคือการวัดดวงนั่นเอง ว่าคุณจะแตกเลยหรือเปล่า ถ้าแตกเลยก็ไอ้กากเอ้ย ยิงทำไม เปิดจุดตัวเอง นั่นแหละ มันเป็นเกมสนุกสนุกเอาไว้เล่น เผื่อคนเหงา ยิงรถระเบิดเล่น เปลืองกระสุนไหมเนี่ย อ๋อ ไม่เปลือง มีให้เก็บตามทาง มีคนเนี่ย อือหือ วีวอวีวอนี่มันเสียงอะไรวะ เสียงชามรวดหรือเปล่าอย่ามารับผม ผมเอ้ยเฮ้ย ไม่เอา ไม่เอารถพยาบาล อย่ามารับผมเลย วิววิวโอ้โห ตกจากที่สูงแล้วไม่เจ็บ อะ ใครยิง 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 ใครยิงเฮ้ย ใครยิงอ่ะ บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ว่านายเป็นใคร เฮ้ย ไอ้ยะ ไหนอะ โอ้ อีหยังวะ เฮ้ย เปรี้ยเข้าหัวไปหนึ่งเม็ด จะตามมาดีๆเลยจะตามมาด้วยน้ำตาไอ้บักน้องเอ้ย เฮ้ยยะ เฮ้ยเอ้ย แตก